มามา
กลิ่น
กินข้าวมามา
หอมกลิ่นความอร่อย
อ่ะมาเลยมาเลยมามา
สะเทือนมากเลยกำลังทำของอยู่หลังร้าน
ได้แกงหน่อไม้มาอ่ะน้องฟางน้องเฟิร์นอยู่ไหน เรียกเขามากินแกง
เฟิร์นเฟิร์นฟังนู่น
ไปไปเสือไปเอาข้าวมามา
เขาชอบเด้ออ่ะเฟิร์นฟางน่ะ เคยแกง อยู่บ้านกกอกน่ะแกง
แบบบ้านๆเรานี่เลยนี่
เออ ไม่มีใครอยู่วันนั้นมีน้องเฟิร์นน้องน้องฟางไปโรงเรียนน้องเฟิร์นเฟิร์นก็บอกว่าเฟิร์นเฝ้าบ้านนะขายของ แม่คำใสวิ่งไปหาหน่อไม้มาแกง กินสามคน อร่อยมาก เพราะว่าคนเข้าไฟมุกหมด เอาแม่เอาแม่นี่ร้อนร้อนๆเลยนี่ข้าวใหม่
มาเด้อกินข้าวเด้อ
เอากินเลย แต่อันนี้มันใส่ปลาแดก
มาเด้อมาเด้อกินข้าวยังคุยกับมีเด้อ
กินเลย มามามา
กับแจวหัวโปก
เอาเลย ถ้าน้อง
หนึ่งขา
ถ้าบอกบอกน้องเฟิร์นเด้อ
แป๊บนึงเดี๋ยวเอาอันนี้ไปเก็บก่อนเดี๋ยวไป
ทั้งนั้นก็มีคือกันบ่
เอาอีกแม่มันเต็มอยู่บ้านน่ะ
อ่าทั้งนั้นกับประธานเถียงว่าว่าทั้งนั้นกับแจวหัวโปกก็มีคือกันว่าซั่นน่ะ
เออ
ทางนู้นก็มีอีกหนึ่งวงนะฮะทางตัวกลาง
เอาเข้ามาเข้ามากินให้มันอร่อย
ครับ
อันนี้นะจบเด้อเพราะว่าของเจ้ายังสองตัว แล้วก็อันนั้นสี่สิบบาท เป็นสองร้อยยี่น่านเอาแล้วลูกค่อย
อ้าว ไม่ได้ให้เจ้าที่ก่อน
เจ้าที่เขาหิวแล้วเนี่ย
ไปดูแม่แม่ๆกินข้าวกันนะครับ
มานี่สอนลูกกินข้าว
อืมคือบ่ห้องพอเพื่อนมากินน้ำ
พ่อฟื้นจะอยู่กับลูกชาย
อ๋อ
อืม
อ่ะมามามาพี่ดิฉันมามา
ไปตัด
ครับ
กินข้าวมา
แขนกินกาแฟ
ผม
แกง
มาเสือเสือมา
นี่
ปลาหมึกใส่
กินเสือข้าว
อ่ะ
หน่อไม้เด้อสดๆนะ
มาเร็วกินกันวะ
ไปเร็วกินข้าวกินข้าวมา
มาเมื่อคืนนี้ก็ต้มไว้กลัวมันไม่สด
อืม มาดูกับข้าวนะครับ
มาพี่ดิฉันมา
อืม
กินข้าวเลย
แกงหน่อไม้
แกง แกง
แล้วก็นึ่ง
สดๆ
แจ่วหัว
นู่น
ไก่
โปก
โอ้ยอืม
แจ่วหัวโปก
อืม
นึ่งขา
เออ
อืม
วงนั้นก็ให้เขาไป
อืม
ครับ
อ่ะนี่อ่ะ
อืม
กินมา
เข้ามาไม่ได้ซื้อเจ้าของบ้านเด้อ
เอาไปเสือมา
เสือกำลังไปล้างมือ
เออเสือล้างมือมากิน
เดี๋ยวจะไปเอาอันนั้นอีกอยู่
ข้าวเยอะอยู่มามาพี่เดือนมาเข้ามา
ครับผม อ่ะยายฮันนี่อ่ะอุดหนุนน้ำสักขวดหน่อย
ไปพี่สอน
นั่นน่ะข้างหลังเลย
โอ้ยของแม่ก็เยอะอยู่แล้วนี่
ล้างมือก็ได้ มีน้ำในคู่ถัง
ใครได้มะม่วงมา
อ๋อม่วง FC มาให้เมื่อวาน
ที่ว่ามาขาย
อืมไม่ได้ขายพวกเราให้กิน
เสือเอาน้ำมาหน่อยเด้อ
อืม FC ไม่ขายหรอก FC ไม่ได้เอามาให้กิน
ที่ซื้อของที่ที่ให้เสือเอามาน่ะ ที่แกะแพ็คน่ะวางไว้แบบเขาไปทิ้งถังขยะแล้วเหรอมะ
ไม่ให้เสียนะ อืมมามามา
อืม
น้ำน่ะ
อืมมาทิ้ง
ครับ
แม่
สามสิบขวดน่ะ
ทิ้งที่ไหน
เขาจะไปทิ้งได้ยังไง
ก็กินหมดแล้วน่ะ
อืม
เอามามาเข้ามาเข้ามา
มันอยู่ในนูนไหนกองขยะนะ
ยายขยับมาเหยียดข้างเหยียดขา
เดี๋ยวพับไม่ได้พับไม่ได้ลูก
เออมานั่งร่วมพาข้าว
อืมอืมอืมเอายื้อเอา
ยายฮันนี่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มามา
แม่พับไม่ได้ ยา
เป็นไง
เป็นลมแล้วก็เลยเข้าโรงพยาบาลเอ่อเข้าคลินิกเมื่อวานนี้
เออ
เหนื่อยปวดหัว
อ่ะ มาเดี๋ยวมา
อันนี้สอนกินร่วมวงมื้อสุดท้าย
มานั่งกิน ครับผม
โอ้
โคก
ย
มื้อ
หนองนา
บ้า
สุดท้าย
จะกินให้กินตลอด อย่าพูดอย่างนั้นมันไม่ดี
อืม
หมาย
คนอะไร
มากินน้ำกันนี่มากินน้ำกัน
ถึงว่าเขาจะกินร่วมโฮม เขาจะเดิน
เออกินร่วม
เออ
ทาง
ร่วมโฮมนั่นแหละ เดินทางแล้วกลับมากินใหม่
วันหลังก็มาแวะมากินเอง
เวลาหยุดค่อยมาปิด
เออวันไหน
วันไหน
เทอม
ก็แวะ
วันหลังก็มากินใหม่
มา
อืม
ปิดเทอมมาใหม่
วันไหนก็โทรมานะโอ้ยยายนี่นึ่งข้ารอเลยอืม
อืม
เออปิดเทอมก็มาเลย
อืม อืม
เยอะได้ข่าวว่ายายสมอนพูดอะไรก็ใจหายหมดเลยว้ามันเข้ากล้องไฟ
อืม
ใจหาย
เต็มๆเลยยายสมอน
จัดการเลย
โอ้โหยายสมอน
พูดผิดพูด
อืม
โอ้โ
ผิด
พูด
ห
ไม่
ได้สมอน
พูดผิด
ได้พูด
พูดผิด
ขอโทษ
ยายสมอน
อะไร
พูดผิด
พูดผิดนะ
ขอโทษ AI ด้วยนะ
ขอ
ขอโทษ
ยายสมร
ขอโทษ
AI ด้วย
พูดผิด
ด้วย
นะ
อืมเขาโทษ
ขอโทษด้วย
เ
อะไร
แล้วก็มากินข้าวด้วย
ออ
อย่าพูดมาก
เออ
AI ตกใจหมด
โอ้ยตกใจหมด
มายายสมอนวางกล้องแล้วมากินข้าวนี่
อ่ะ
อืม
อ่ะเด้อ
หมายถึงว่า
น้ำตาล
ค่ะ
กินขี้โคก
นี่บ่ลูก
นี่นะคะ
หนองนา
เดี๋ยวยาม
อืม
จางอะไรจางจางเจียว
แรงก็มีตุ้มโฮม
เนี่ย
จาง
เพราะว่าอดิศรจะเดินทาง
นะเอื้นขวัญของอดิศร
ข่าแซ่บมาก
นุกกี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อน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 ๆ
อืม
ฝีมือการปอกของน้องปุ๊
พี่น้องเรา
ลูกสาวอัน
นะฮะ
ปุ๊
นี้
ลูกมาดามโหอร่อย
เออ
เห็นเห็นเห็นกับตาใช่ไหม
เห็นกับตาเมื่อวาน
อ่าเห็นแบบได้ใช่ไหมอืม
อ่า ขอขอนิ้วหน่อยเยี่ยมเยี่ยมขอนิ้วหน่อยขอนิ้วทุกคนเสือ
ลุงพลอยู่ไหนเนาะลุงพลเลยกินข้าวเด้อ
นะทุกคนขอนิ้วหน่อย
เสือ one two three one two three อู้
อันนี้ นิ้วเจ้าเต็มเต็มๆกับกล้องเจ้าเต็มเต็มๆ นิ้วเต็มเต็มๆกับกล้องไอ้ไอ้กล้องเต็มเต็ม
มาเด้อกินหนึ่งขาเด้อ แซ่บแซ่บ
ยายจะมอนไปยายจะมอนไป
มามา
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวยายไปกินแม่
โมเดอร์โมเดอร์ข้างนอกหนูข้างล่าง
อ่าโมเดลโฮบายเด้อข้างนอกกับโมโฮบายเด้ออานุกี้มาแล้ว
มานุกกี้กิน
เอาโอเคมามามากิน
นุกกี้มากิน
ข้าว
ข้าวมา
ข้าว
อืม
อ่ามาเด้อนี่นุกกี้มาแล้วนะคะ
พอพอ เอาละพอละ
แม่คำใสทายอยู่บอก
แซ่บหลาย
ไป
ทายยังทายยังสั่นมันสูงงาม
เอาไปใช้สายสาว
นอนตั้งบนเอ่อ้
โอ
ลังลังไม้อะ
ยทายเอาหยังบ่เห็นหอดเจ้าของบ่เห็นหอด
อืม
นี่
ตั้งบน
เจ้าของ
บ่เห็นกระ
ลังไม้
นี่ยายสมอนต้องตั้งตรง
ยาหรอก
นี่ค่ะคึกคักค่ะ
นี้ให้เรา
สมอนผูก
อ๋อมัน
คึกคัก
นี่
ยืดได้อยู่
พี่น้องเรา
มันอยู่ข้างหลังคนมันบ่เห็น
เราเอายืดได้อยู่
อืม
นี่มันตั้งข้างหน้า
เออ
ได้ไปตั้ง
ตั้งข้างหน้าตั้งข้างหน้า
เออ มันตั้งหลังคน
เคยดูแล้ว คลิปลำแม่คำสายเห็นครึ่งตัวล่าง
เออ เออ
ให้ดูเท้าป่ะ
เห็นแต่ขา
เอ้ยเห็นครึ่งเนี้ย
ให้
อืม
เห็น
ดูเท้า
ขยับมาขึ้น
ขาเห็น
ป่ะ
นี้คุณ
ขาขยับไปขยับมา
เออ
ป้ายางมา
ว่า
พอแต่ว่ามีคนเบิ่งคลิปให้เพิ่นดอก
ไม่ใช่เสือ ถ้าใครหัดลำต้องหัดดูเท้าก่อน
เออ
เออ
เออแกก็เข้าใจนะ
อืม
แกจะให้ทุกคนดูเท้าก่อน
อืม มามาประจันหนึ่งขาหนึ่งขา
มาเด้อ มาเด้อ
อ่ะคุณป้าทานข้าวค่ะ
มาป้ามาเด้อ
ครับสวัสดี
จ้า
มามา
ครับ
มาเด้อตุ้มโฮมตรงนี้ ค่ะ คุณป้า ค่ะ
คุณคุณป้าครับ พอดีน้องนุกเพิ่นเอาโต๊ะมาหินอ่อนเอ่อจะมาส่งวันนี้ครับ เอาลงไหนครับ เป็นของที่ระลึกครับ
ที่ระลึกเหรอแถวนี้ก็ได้มั้งนี่
สองโต๊ะ
สองชุด
สองชุดครับโต๊ะยาว
สองชุดไปธุระนะคะ
เออลงนี่ลงนี่
ครับผม
เออ ลงมองนี่ก็ได้นี่
เอาลงแถวนี้เนาะ
ได้กินข้าวตุ้มโฮมกัน
เออ
ตรงไหนมีร่มมาลงได้หมดเลย
เออแถวลมไม้นี่
ครับผม ตรงนี้เนาะ
เออ
เราจะได้
อืมลงนี่แล้ว
ไป
นั่งกินข้าว
จ้าได้นั่ง
เราจะได้นั่งกินข้าว
กัน
เอ้ยลมเย็นเย็น
กัน
เอา
ๆอ่ะ
ไม่ยกขา
อืม
อืม
ข้าวต้องได้นะ แต่ไม่ทำกับข้าวตรงนี้นะ
ค่ะ
ใช่
อ่า
ทำมาอยู่ที่บ้านค่ะ
อร่อยครับแจ่วหัวโปก
อืม
กินกับทอดไข่กับแซ่บว่าต้องมีอย่างไร
อืม
อืมแซ่บ
มันแซ่บเพราะอะไรอ่ะ
อืม
อืม
หืมแจ่วหัวโปกเนี่ยมันแซ่บเพราะอะไร
มันสดใหม่
แซ่บเพราะว่าเราเราหิว
เพราะว่ามันเผ็ด
มันเผ็ด
มากินข้าวกับแม่คำใส
อืม
กับมาดามฮันนี่
หนึ่งคือมันเผ็ด สองคือมันเค็ม
วงใหญ่วัน
อ้
สวัสดี
มาแล
นี้
าว
ค่ะ
กับสม้อนชาแนล
วมาแล้วนะคะ
มามามากินข้าวกินข้าว
นุกกี้ก็มาแล้วนะคะอ้าวนุกกี้นั่งเลย
มาแล
ข้าวลูกมา
จ้าจ้า
้วนุกกี้นะคะ
ไป
ค่ะ
แกงหน่อไม้
มามากินข้าวกินข้าวมา
กินข้าวกัน
อืม
พี่แม่ขาหก
อืม วันนี้ก็จะมีพิธีการเอิ้น
แม่เราปวดขา
เผ็ด
ขวัญนะรับ
ไงเรามุกขามาได้
นับไปหายายฮันนี่
น้องส่งน้อง
ไม่
เดินตามฝัน
ดูนะ
เราปวด
นับ
นะคะ
ขาเรา
ไป
ค่ะ
อืม
เราปวดขา
ปวดขากันยับได้
น้องมาแล้วอ่ะครอบครัว
อ่าอ่าเนี่ยได้
ต้องต้องให้เรา
อบอุ่นนะคะ
เออ
เหยียบ
โอ้
อ่ะ
ย
เออ
ลองดู
คอยนางนำ
เดี๋ยวซิมก่อน
อ่าส่วนไอแดนก็เดี๋ยวเดี๋ยว
มา
เอาซิมซิมซิม
ค่อยทำ วันนี้ก็มีหน่อไม้นะก็จะ
มา
มามา
ไปแกงหน่อไม้เหมือนกัน
เอาเอาลงเนื้อ ตรงนั้น
มันบังกล้องอ๋อ
ครัวบางกล้องบังกล้องไงบังหมดเลยถ้าไป
อืม อ่ะอุ้ยอบอุ่นมากเลยนะเนี่ยอุ
อืมไป
อืม
้ย
แซ่บด้วย
กินอย่างนี้แหละใกล้ชิดกันดี
นะ
โอ้โห
เออ
โอ้
อบอุ่นอบอุ่นนะคะ
อืม
มื้ออบอุ่นที่สุดในโคกหนองนา
อืมอืมมาเด้อมาเด้อ
อื้อหือ
แต่ก่อนหนาวบอก
อืม
อะไร
เป็นไร
ตกใจ
เห็นยังเสร็จ
เป็นไร
เผ็ด
สมน้ำหน้า
อืม
อื้อหื
แม่ทำ
อันไหน
อ
ใครเป็นคนท กินอันไหนกินอันไหน
แม่
อ่าสวงสวงบับบันหนึ่ง
กินอันไหนสวงวะสวงวะบ่
สวงบับบันหนึ่ง
เวลามันเป็นเงื้อเงื้องากหลาย
หน้าสด
เผ็ดเริ่มเผ็ดแล้ว
สดสดสดหน้า
ยายสมรบอกว่าวันนี้มาหน้าสดเลยนะฮะ
จำแห้งๆ
อาบน้ำเสร็จก็มาไม่ต้องคุย
อืม
นี่แหละหน้าจริงเสียงจริงยาสมอนชาแนล
อือหื
นี่แหละหน้าสดยาย
อ
แม่ก็อาบ
สมรบอกว่า
อย่าไปหลง
น้ำแล้วก็มา
สั่งว่า
สดแล้วเบิ่งรู้ได้อยังบ่
มันยังไม่ทาแป้ง
อ่ะนะคะก็ฝากผลิตภัณฑ์ทีพีคอฟฟี่ทีพีโอโก้ทีพีสกินนะคะ
เบิ่งได้อยังบ่แอน เบิ่งได้อยังบ่
เบิ้งได้นี่แหละหน้าสดดีแล้ว
อืม
ค่ะอ่ะนะคะ
ดีกว่าหน้าแต่งนะ
ของแท้
นี่นะคะเป็นความอบอุ่นของพี่น้องยูทูบเบอร์เรานะ
ไม่ใช่ของปลอม
โอ้ มีปลาหมึกด้วยโอ
ฝากผลิตภัณฑ์ทีพีคอฟฟี่ทีพีโก้
มีปลาห้มึก
ทีพีสกินด้วยนะคะอย่าลืมสั่งซื้อในนามช่องนี้หรือ
ยปลาหมึกปลาหมึกพี่น้อง อืม
โอ้ยหน่อไม้สดเด้อพี่น้องเลย
FC จะสั่งในช่อง
อืม
ยูทูบเบอร์
หลัง
หน่อ
นะคะ
บ้านไหมสมอนกุลุกุเลอยู่
ไม้สด บอก
ตรงนะคะ
อืม
อือหือ
พวกน้องนา
แจ่วคืออร่อยมากเลย
อืมทำไมแจ่วอร่อยเนาะ
เนาะพี่เสือเนาะมันแบบ
ของพี่เสือเหรอคะ ก็จะเหลือนะที่
เผ็ดแต่อร่อย
มันเผ็ด
นั่งนะมุม
นัวมันอ่ะเดี๋ยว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 อ่ะอ่ะ
ตรงนี้
หยิบมาให้แม่หน่อยผักอ่ะ
คุยคุยพี่เสืออ่ะ อ่ะอ่ะพี่เสืออยู่จะกินข้าวค่ะ
อ่ะยอดอันนั้นเออ
อืม
ฮะ
อืม
ของคุณสุริมาส่งของยัง
ตอนนี้ก็จะมีแดดแดดมาเนาะฝั่งนู้นนะแดดมาจากฝั่งนู้นตรงนี้ก็ร่มนะเดี๋ยว
ครับผม อ๋อเดี๋ยว
ว่าจะหากันศาสตร์มา
ที่เอา
เดี๋ยว
ไว้
ไปแล้วส่งหมดแล้วเด้อ
เดี๋ยวทานข้าวเสร็จเสือเช็คให้ครับ เพราะว่าส่งไปทางแม่แม่นกที่นครพนมเป็นคนส่งให้ครับ
ย้ายโต๊ะนะตอนบ่ายอะไรก็ต้องย้ายมาฝั่งนี้นะคะ ย้ายมาฝั่งนี้ย้ายโต๊ะมานะเพราะว่าวิ่งหนีแดดนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า
ครับ ครับผม
เดี๋ยวต้มกะทิ
คาเป็นคาเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บเป็นแซ่บ
ครับผม
อืมแซ่บเป็นแซ่บผักขนาดเนาะ
เผ็ดเป็นเผ็ด
อืม
เพราะว่ายาสมอนกินเผ็ดบ่ได้
เสือ
อืม
ที่ว่าชุดผ้าคามน่ะแม่ลืมเอง
อืมอืม
ยังไม่ได้ขายเลย
อืม อืม
เอายังไม่ได้ขายแม่เก็บไว้
อยู่ในกล่องอยู่ในกล่อง
บอกว่าไหลเฮ็ดคลิปอยู่แม่ก็เศร้าเศร้าเว้าก่อนได้บ่
เห็นไหม
อืม
เอาก็ว่าเรื่องขายเนาะคิดว่าเอาออกมาขายหมด
อืม
อืม
บ่เอาไว้
แต่
อืม
ก่อน
อยู่ในเป้
เจ้าเจ้าก่อน
เออไม่
อืม
บอกว่าพ่อมันได้กับพ่อ
เอากินข้าวกินข้าว กินข้าวกินข้าว
เฮ็ดคลิปค่ะกินข้าวได้หนึ่ง
จะเอามาขายวันนี้ล่ะ
เผ็ด
กินข้าวเนี่ย
เอายังบอกหมด
ไหนน้ำเสียไปแล้ว
เอาขายของมันไม่ผิดเลย
อืมอืมไม่อย่างนั้น ผมอ่ะ
อืม
ผมรักคุณ
ข้าวเจ้าคืองามค่ะ
อืมเดี๋ยว
ข้าวนี้มันจะแข็ง
โอ้ยแจ่มหัวโปก
อืม เป็นไงยายสมอนแซ่บปะ
กินน้อยๆเนาะ
ว่าอร่อยมาก
อร่อยมาก
ทำไมถ้าได้เนื้อแดดเดียวแม่นกด้วยยิ่งแซ่บเลย
แต่เพชรสู้ตาย
อืม
อืม
บะมี่
นี่ซ้ำ
หมดเกลี้ยง
หมดเกลี้ยง
โหหมดเกลี้ยงเลยเหรอคะ
เนื้อแห้งก็ลืมเอามาอยู่บ้าน
ไม่เหลือเลยเหรอ
ไม่เหลืออะไร
ไม่เหลือเลย
กากหมูอะไรก็ไม่เหลือ
อืม
ขายหมดแล้ว
ถ้าหมูเอามาให้กิน
มีอยู่ที่ห้วยน้ำเที่ยงของน้อยเธอโอ้ย
บอก ขายหมดแล้วบอสมอน
หมดแล้วต้องเงิน
วันนี้มาขายเสื้อผ้าในเดือเสือ
ไม่ใช่ต้อง
อืม
โทรไปทางแม่ โดยตรง
อืม
ส่งออเดอร์ไปโน่นแล้วใช่ไหม
ใช่
ทุกวันนี้ใช่ไหม
ใช่ รับออเดอร์แต่ส่งไปนู่น
ก็เหมือนกับ
โอเค อิ่มแล้ว
อืม
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมเลยนะครับ
อืม
ขอบคุณ
หืม
อืม
แม่ครัวนะฮะกับข้าว
นั่งเลย
แซ่บ
แซ่บเป็นแซ่บ
อืมเห็นเลย
เอาเสียเส้นอะ
อืม
เสียเส้นโอ้เสียเส้นไปแล้ว
เสือจะไปรถไฟไปกับลุงนี่บอก
ขอบคุณ
เดี๋ยวแปดได้ยังเหรอ
ร้านเสีย
เดี๋ยว เนี่ยเนี่ย
แอดชิดปากแปรนะครับนะร้าน
ของแม่ก็แปด
มา
เสียเส้น
หรือยัง
กินข้าว
นะครับ
สิบ
กินข้าว
ผม
สอง
อ่าสวัสดีค่ะ
อ่ะ
ลงเลย
กินข้าวด้วยกันนะคะ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ มากินข้าวนำกันเด้อ
แซ่บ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 ค่ะ